เอมิลี่ครับเอมิลี่ขอ Mời em lên trên sân khấu. Mời em. ครับขอเชิญคุณเอมิลี่ขึ้นเวทีเลยครับ อันนี้คือ เป็นเบื้องหลังในการที่มี งาน ของกองหงมา ไทยในครั้งนี้นะครับ ขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ Xin gửi lời cảm ơn đến em hai, em Phúc và em Emily đã hỗ trợ Hùng trong quá trình vừa qua. Và bây giờ mình mời mọi người có thể ngồi xuống để mình cùng có những cái trao đổi cũng như là nói chuyện với cả các bạn, đúng không? À, còn conอื่นขอแนะนำเกี่ยวกับเป็น ชื่อก็คือส่วนตัวของคุณฟุกนะครับ Mời em có thể giới thiệu bản thân của mình đến tất cả mọi người không?
À,
ไม่ค่อยชิน ปกติจะเป็นเบื้องหลังนะคะ พอได้ขึ้นเวทีก็จะตื่นเต้นนิดนึง
à, สวัสดีครับ À, thì em cũng giới thiệu ngắn gọn thôi, em là Phúc, thì mọi người có thể gọi em là Đỗ để cho nó đỡ nhạy cảm lại ở nước ngoài. Thì em cũng đã làm việc với Hùng cũng được gần 3 năm. Xuất phát là em là bạn của Hùng từ 6-7 năm trước, thì vô tình hai anh em có cơ hội ngồi lại với nhau rồi đi cùng với nhau thôi, phát triển tới thời điểm hiện tại là cũng là một cái duyên. Thì cảm ơn Muzik cũng như là các bạn ở đây đã tạo điều kiện cho Quang Hùng có mặt ở đây tại đất nước Thái Lan này ngày hôm nay.
ก่อนอื่นก็คือขอแนะนำครับปกติชื่อภาษาเวียดนามของ คุณพี่ชื่อว่าฟุกแต่ว่าเป็นนามของชื่อในการติดต่องานภาษาต่างประเทศก็คือเป็นชื่อโดครับดังนั้นก็สามารถ เรียกชื่อคุณโดครับ เป็นการที่รู้จักกันแล้วก็ร่วมงานกับกองหงถึงตอนนี้ก็6 ปีแล้วขอขอบคุณมิวสิกขอขอบคุณทุกคนที่มีให้กำลังใจทั้งกองหงทั้งทีมงานนะครับในครั้งนี้ในวันนี้ด้วยนะครับ น้องฟ้าครับน้องฟ้าเห็นความรู้สึกของน้องฟ้าตอนนี้เป็นยังไงเมื่อที่ยืนกับคุณฟุกกวางหงแล้วกับทุกคนอยู่ตรงนี้ความรู้สึกของหนูเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกว่าผิวคล้ำขึ้นมาเลยค่ะ
อ๋อ <laughs> ไม่อันนี้คือ คนหนูสวยอยู่แล้วหนูสวยอยู่แล้วหนูสวยอยู่แล้ว
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
Vừa xong anh có nói là khi mà cái cảm xúc của bạn Phá, đây là bạn Phá mà đứng gần với những người thanh niên đẹp trai ở đây thì cảm xúc bạn như thế nào? Bạn bảo là cái màu sắc của làn da của bạn thay đổi bởi vì là <laughs> quá hạnh phúc, quá hạnh phúc. Ok, น้องฟ้ารู้จักพี่คนนี้ไหม พี่เอมิลี่น้องฟ้าอยากส่งคำถามอะไรให้พี่เอมิลี่ไหม
คุณเอมิลี่ อยากจะถามว่าครั้งนี้มาไทยเป็นครั้งที่เท่าไหร่ของคุณเอมิลี่ แล้วก็ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เห็นแฟนมีตติ้งครั้งแรกในเมืองไทยแบบเป็นทางการแบบนี้ค่ะ
Em có thể Em có thể
คำถามโดนใจใช่ไหม ล่ะ
giới thiệu bản thân và nói với tất cả các bạn fan club ở đây là cái cảm xúc của em lần đầu tiên đến Thái Lan như thế nào và đây là lần thứ mấy em đến.
สวัสดีค่ะ Thì em giới thiệu em là tên tiếng Anh của em là Emily và em lần đầu tiên em đến Thái Lan và có mặt tại lần đầu tiên đứng trên một cái buổi fan meeting mà nhiều người đến như vậy, và đây là điều may mắn mà của ekip tụi em. Em muốn gửi lời xin lỗi đến Music và tất cả mọi người vì tụi em đã không giữ được lời hứa.
ครับผม นี้คือเอมิลี่ครับ คนสวยของทีมงานเราเอมิลี่ก็คือเป็นครั้งแรกมาเมืองไทย แล้วก็รู้สึกมีความสุขมากที่ได้ เห็น ทุกๆคน ทุกๆคนอยู่ใน มิวสิก นะฮะมีความส่งความรัก ความอบอุ่นถึงทีมงานถึงกวางหุ่งนะครับ
Thì em muốn xin lỗi mọi người và em mong là lần sau, một cái dịp sau tụi em sẽ làm một cái buổi chính thức thật là phù hợp, chỉnh chu hơn và không để cho mọi người phải vất vả như thế này nữa.
ทีมงานขอส่ง ขอบคุณถึงทุกคนถึงมิวสิกทุกคนที่เตรียมงานในวันนี้ของมิวสิกนะครับแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับเนื่องด้วยภารกิจหลายอย่างก็เลยการจัด meeting ก็ยังไม่เป็นทางเดี๋ยวจะ
กระชั้นชิดไปหน่อย
รับปากว่าในอนาคตนี้อันใกล้นี้จะมีการ meeting เป็นทางการของทีมงานก็กวางหุ่งด้วยนะครับขอเชิญทุกคนด้วยนะครับ
งานหน้าคิดว่าน่าจะใหญ่กว่านี้
ครับ
อันนี้อาจจะไม่พอเราอาจจะต้องไปราชมังแล้วนะคะ รอบหน้า
Các bạn bạn có nói là lần này đến Thái Lan chưa đủ đâu mà mọi mình phải đến nhiều lần nữa. À, ขอพูดใหม่อีกทีครับเมื่อกี้ครับ Em có thể nói lại cái từ chắc chắn rồi sao được không? Nói bằng tiếng Việt tiếng Việt chứ.
Chắc chắn ạ.
แน่ใจจะมาไทยต่อไปครับ ครับผมเพื่อ เดี๋ยวขอความคิดเห็นจากผู้จัดก่อน เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ ใครจะสัมภาษณ์ใครกันแน่คะเมื่อกี้
ครับผม
ผมชอบผมชอบ
เมื่อกี้มีการที่จะแย่งที่นั่งของผมครับ
จะแย่งเก้าอี้พิธีกรไปแล้วนะคะ
ผมจองแล้วนะอันนี้ชื่อตะวันใหญ่เลยแต่ไม่อ่าน
ผมชอบครับผมชอบ
ไม่อ่านแต่อยากได้ของผมเลย น้องน้องขาช่วยเคลียร์หน่อยครับช่วยเคลียร์หน่อยครับ
MC MC
ครับผม
โอเคครับ
ครับผมโอเคครับ
ชอบขอโทษครับขอโทษ
อยู่ๆจะโดนแย่งงาน
ครับผมฟ้าครับ
ค่ะ
พี่ขอสอบถามหน่อยเมื่อที่มี ความหุงมาอยู่ในความคิดรู้สึกของหนูกับ น่าจะเหมือนกันกับทุกคนใช่ไหม
เหมือนแน่นอน
ความรู้สึกของหนูเป็นไงบ้างครับ
ตอนแรกที่รู้ว่า MD จะมาไทยนะคะ เหมือนกันเลยตอนนี้ดูที่ตาของทุกคนได้เลยนะคะตอนนี้เขานอนไม่หลับตั้งแต่วันแรกที่รู้ว่าน้องจะมา
จริงเหรอ
ดูขอบตาได้เลยค่ะ
Hùng Hùng, em có thể nhìn thấy tất cả những bạn fan club của em ở đây ngày hôm nay. Em thấy thế nào? Tất cả các bạn đều đợi em, đều ngóng em bằng cái, tức là nhớ ngày nhớ đêm đến mức mà <laughs> cái con mắt nó có thể đen lắm luôn đấy. À, em cảm thấy cái sự chờ đợi của các bạn, em có muốn nói lời cảm ơn nào hay là muốn nói lời gì không?
Thật sự thì khi mà cái lúc mà em đặt chân tới Thái Lan á, sân bay Thái Lan á, thì em cảm thấy cái điều mà em bất ngờ nhất là các bạn rất là nhiệt tình đón em rất là nhiệt tình. Hôm nay có mặt như thế này nữa thì em không biết nói lời gì hơn là một lời cảm ơn chân thành nhất. I love you Muzik.
น้องฟ้าครับน้องฟ้า
ฟังไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรแค่ I love you ก็ใจฟูไปแล้วค่ะ
ครับน้องฟ้าเห็นไหมเมื่อกี้กองหงก็แชร์ความรู้สึกว่า รู้สึกภูมิใจมากรู้สึกดีใจมากรู้สึกมีความสุขมากๆที่เมื่อเห็นมิวสิกทุกคนต้อนรับอยู่สนามบินเมื่อที่ลงเครื่องปุ๊บ เห็นแล้วป้ายกวางหงมาสเตอร์ลี ดีใจ มากเลย
ไม่ดีใจได้ไงล่ะคะเขาได้ฉายาเขยไทยมาซะขนาดนี้
ครับ
ขอเสียงสะใภ้เวียดนามหน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ตอนสำรวจโพลมีทีมแม่ด้วยนะแต่เมื่อกี้สะใภ้เวียดนามทำไมทีมแม่กรี๊ดด้วยล่ะคะ
<laughs> ต่อไปนี้ก็คือเป็นการที่จะสอบถามเกี่ยวกับเป็น เกี่ยวกับกวางหงหน่อยเนาะ กวางหงเพลงแรกที่เราแต่งตอนอายุเท่าไหร่ ไป Bài hát đầu tiên mà em sáng tác ấy, là sáng tác vào thời điểm em bao nhiêu tuổi?
Em sáng tác vào thời điểm là năm 16 tuổi à, 15, 16 tuổi, 13, 14, 15, 16 tuổi gì đó.
15 น้องฟ้า ประมาณ จำไม่ได้แน่นแต่ว่าประมาณช่วงอายุประมาณ15-16 ปีแล้วครับน้องฟ้าเห็นไหม
ถามหน่อยได้ไหมคะแต่งตอนอายุ
ครับ
15-16 ตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่คะ
Bạn có hỏi em là bây giờ em bao nhiêu tuổi?
23ครับ
เออ
ผมอายุ23ปีครับ ครับผม
Tất cả mọi người đang phản đối đó là em 24 tuổi chứ không phải 23 tuổi.
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมอายุ23ครับ ผมอายุ23ปีผมเล่นนะครับ
น้องฟ้าครับน้องฟ้าถ้าอายุ 23 ออกเสียงชัดเป็นภาษาไทยเวอร์ชันไทยออกเสียงยังไงครับ
23
อีกรอบหนึ่งครับ
23
เสียงดังๆครับ
23
Họ tức là như thế này.
23 23 À, thì ra là bao lâu nay em nói sai mà music vẫn ủng hộ em tới được như vậy. <laughs>
เมื่อกี้กวางหุงพูดผิดแต่ว่าทุกคนก็ยังแบบเชียร์กวางหุงเต็มที่เลยครับ
Làm em cứ tưởng làผมแก่มากๆ
ขิงเก่งซะด้วยขิงข่าตะไคร้ก็มาค่ะตอนนี้ขิงตัวเองสุดๆเลย
รู้